สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า While You Were Sleeping เป็นเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ ที่พวกเขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ จนทำให้ฝ่ายภรรยาน่ะความจำเสื่อม เธอจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้จำไม่ได้แม้กระทั่งว่าเธอเคยมีลูกมาก่อน แล้วเรื่องราวของเธอจะจบลงยังไง ผ้าเช็ดหน้าอยู่ที่ไหน เตรียมกันไว้ให้พร้อมนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่ด็อกคีหญิงสาวความจำเสื่อมที่เพิ่งตื่นนอนจากฝันร้าย เธอฝันซ้ำๆเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น แม้ว่าเธอจะมีลูกแฝดแต่เธอก็จำอะไรไม่ได้เลย และตอนนี้ลูกของเธอก็ได้เสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้ว จากอุบัติเหตุในครั้งนั้น ตอนนี้เธอมีแฟนใหม่แล้ว เขามีชื่อว่ายุนซอก และยุนซอกนั้นก็เป็นนักเขียนที่คอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด แม้ว่าตอนนี้นะครับ เธอจะจำอะไรไม่ได้เลย ว่าตัวเองอ่ะเคยมีลูกมาแล้ว ด็อกฮีเธอเป็นครูสอนศิลปะที่ใช้ชีวิตชิลๆ และชีวิตของเธอก็ยังดำเนินต่อไปอย่างปกติ แม้ว่าความจริงแล้วเธอจะความจำเสื่อม แต่การอยู่ภายใต้การดูแลของยุนซอก โรคความจำเสื่อมก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร แล้ววันหนึ่ง เธอก็ได้หยิบหนังสือที่ยุนซอกเขียนขึ้นมาอ่าน และภาพความทรงจำในอดีตก็ย้อนกลับมาอีกครั้ง มันเป็นวันที่เธอและยุนซอกได้เจอกันครั้งแรก เหตุการณ์ในตอนนั้น เธอแกล้งเป็นคนตาบอด และยุนซอกก็ได้ช่วยเธอเอาไว้ เขาก็เลยเอาเรื่องในวันนั้นมาเขียนลงในหนังสือ แล้ววันที่เธอแกล้งเป็นคนตาบอด ยุนซอกก็ได้สะกดรอยตามเธอไป พอรู้ว่ามีคนตามมาเธอก็เลยหนีเขา แล้ววันต่อมาเธอก็ได้มาเจอกับยุนซอกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอแกล้งเป็นคนพิการที่ไม่สามารถเดินได้ แล้วก็ต้องนั่งรถวีลแชร์ ยุนซอกก็เลยเข้ามาหาเธอแล้วก็บอกว่าเธอเป็นพวกต้มตุ๋น เธอก็เลยตอบเขากลับไปนะครับ ว่าครั้งหน้าน่ะเธอจะเป็นคนหูหนวก แล้วจากนั้นทั้งสองคนก็มีความรู้สึกดีๆต่อกัน ยุนซอกก็เลยชวนเธอไปดื่มกาแฟ เพื่อทำความรู้จักกันให้มากขึ้น และที่ร้านกาแฟนะครับ ด็อกฮีก็ได้เล่าเรื่องราวของเธอให้เขาฟัง ว่าเธอเป็นครูสอนวาดภาพในศูนย์พัฒนาผู้พิการ ยุนซอกก็บอกว่าตัวเองเป็นนักเขียน ทั้งสองคนก็เลยแลกเปลี่ยนที่จะดูงานของกันและกัน พอยุนซอกดูภาพวาดของเธอเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอานิยายที่กำลังเขียนอยู่ให้เธอดู ก่อนจะบ่นว่ารู้สึกท้อแท้ และไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรต่อ และเมื่อวันก่อนที่เขาแอบตามเธอไปอ่ะก็เพราะเขาต้องการแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายนั่นเอง แล้วยุนซอกนะครับก็ได้หยิบโน้ตบุ๊กให้เธอดู พอเธอได้อ่าน เธอก็บอกให้เขาอ่ะกลับไปเขียนงานต่ออย่ายอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนี้ จากนั้นทั้งคู่ก็เลยชวนกันไปดื่มต่อ ตัดมาที่ร้านเหล้านะครับ ตอนนี้ทั้งคู่เริ่มจะเมาแล้ว พวกเขาได้บอกความลับของกันและกัน และพอรู้ว่าต่างคนต่างไม่มีแฟน และด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ที่ดื่มเข้าไป ยุนซอกก็ได้พูดชมเธอไปตรงๆ ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา ก่อนที่เขาจะหลับไป แต่กลับมาที่ปัจจุบันนะครับ วันหนึ่งขณะที่ด็อกฮีอยู่บ้านเพียงลำพัง แม่ของยุนซอกก็ได้มาเยี่ยมที่บ้าน แล้วก็เอากิมจิติดมือมาฝากด้วย แต่ทว่านะครับ แม่ของยุนซอกก็เผลอพูดบางอย่างออกมาทำให้ด็อกฮีรู้สึกสงสัยในคำพูดของแม่มาก จากนั้นทั้งสองคนก็นั่งทานอาหารด้วยกันไปตามปกติ ส่วนทางด้านของยุนซอกนะครับ หลังจากที่อ้างกับด็อกฮีว่าจะไปที่สำนักพิมพ์ แต่เขากลับมารับมินซอกลูกชายของพวกเขา โดยมียองมีเจ้าของสตูดิโอที่เป็นเพื่อนสนิทของด็อกฮีอาสาเป็นคนที่จะคอยดูแลมินซอกให้ แล้ววันหนึ่งนะครับด็อกฮีต้องมาหาคุณหมอ ระหว่างที่นั่งรออยู่ เธอก็คิดถึงเรื่องราวในอดีต หลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมาจากอุบัติเหตุรถชน คุณหมอก็ถามถึงความทรงจำและสิ่งที่เธอพอจะจำได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อสถานที่หรือว่าวันเดือนปีที่เกิดอุบัติเหตุ แม้ว่าเธอจะตอบผิดนะครับ แต่หมอก็ไม่ได้ว่าอะไร แถมยังพูดให้กำลังใจเธออีกต่างหากส่วนยุนซอก เขาก็เอานิยายต้นฉบับมาให้ชามองดู เจ้าของสำนักพิมพ์อ่าน และเขาก็หวังเป็นอย่างมาก ว่านิยายเรื่องนี้น่าจะได้ตีพิมพ์ แต่ทว่านะครับ พอชามองดูอ่านจบ เขาก็อยากให้ยุนซอกแก้ไขเนื้อหาบางส่วน และเปลี่ยนจากการเขียนนิยายเป็นการเขียนอัตชีวประวัติแทน โดยเสนอกำไรจากการขายให้เขามากถึง สองร้อย ล้านวอน แต่เขาก็ปฏิเสธนะครับที่จะดัดแปลงเนื้อหาของนิยายนั้นแล้วต่อมายุนซอกก็มารับด็อกฮีที่ที่ทำงาน พอมาถึงเขาก็แอบถ่ายวิดีโอขณะที่เธอกำลังสอนเอาไว้ เธอกลับมาวาดภาพอีกครั้ง แล้วก็ได้เป็นครูสอนวาดภาพในสถาบันแห่งนี้ หลังจากนั้นเธอก็ชวนเขามาที่ร้านกาแฟ เพราะว่าเธอได้นัดเจอใครบางคน และพอยองมีมาถึงนะครับ เธอก็ทักทายทุกคนอย่างปกติ และด็อกฮีก็ไม่รู้เลยว่ายองมีเป็นคนคอยดูแลลูกชายของเธอให้ ในขณะที่เธอมีความจำเสื่อมแบบนี้ และยุนซอกเองก็กลัวว่าความลับเรื่องนี้จะแตกเป็นอย่างมาก เพราะว่ามีแค่แม่ของเขากับยองมีเท่านั้นนะครับ ที่รู้เรื่องนี้ และเรื่องนี้เองก็เป็นเรื่องที่แม่เผลอพูดออกไปเมื่อวันก่อน ที่ทำให้ดองฮีสงสัย แล้วต่อมานะครับ ดองฮีก็ได้นัดเจอกับยองมีอีกครั้งที่ร้านกาแฟ เธออยากให้ยองมีเอาหนังสือนิทานเด็กที่เธอเคยวาดภาพมาให้ เพราะเธอคิดว่าถ้าได้เห็นอะไรเก่าๆบ้าง มันอาจจะช่วยให้ความทรงจำของเธอฟื้นกลับคืนมาเร็วขึ้น แม้ว่าเธออยากจะไปเอาเองที่สตูดิโอของยองมีนะครับ แต่ยองมีก็ปฏิเสธที่จะให้เธอไปที่นั่น นั่นก็เลยทำให้ทั้งคู่ต้องนัดมาเจอกันที่ร้านกาแฟ และยองมีก็รับปากว่าจะเอาหนังสือนิทานมาให้แล้วกลางดึกคืนหนึ่งนะครับ ขณะที่สองสามีภรรยากำลังหลับอยู่ ยุนซอกก็ต้องตื่นขึ้นมาเพราะเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น จากนั้นเขาก็รีบออกจากบ้านแล้วก็ไปที่สตูดิโอของยองมีทันที เพราะยองมีโทรมาบอกว่ามินซอกกับมีไข้ แต่ตอนนั้นเองนะครับ ด็อกฮีก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนกันแล้วก็พบว่ายุนซอกกับไม่อยู่บ้าน เธอโทรหาเขาแต่ก็ติดต่อไม่ได้เลย และพอเขากลับมานะครับ เขาก็อ้างว่าออกไปซื้อบุหรี่แล้วก็ไปหาของกิน เธอก็เลยไม่ว่าอะไร จากนั้นทั้งคู่ก็มาต้มบะหมี่กินกัน ระหว่างที่กินกันอยู่นั้น เธอก็อยากให้เขาบอกทุกเรื่องที่รู้เกี่ยวกับตัวเธอมา แต่ทว่านะครับ ยุนซอกก็ไม่อยากจะบอกอะไร อยากให้เธอรื้อฟื้นความทรงจำด้วยตัวเองมากกว่าที่จะไปฟังคนอื่นบอก แล้วตอนนั้นเองนะครับ เธอก็นึกถึงเรื่องราวในอดีต ตอนที่รู้จักกับยุนซอกใหม่ๆ เธอจำได้ว่า เธอเคยบอกกับเขาว่าเธอเป็นใครมาจากไหน พ่อแม่ของเธอเป็นใคร ซึ่งในตอนนั้น เธอบอกเขาไปว่า เธอเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกพ่อแม่ที่เป็นคนพิการเก็บมาเลี้ยง พ่อของเธอเป็นโปลิโอ ส่วนแม่ก็เป็นคนหูหนวก และด้วยเหตุนี้ เธอถึงเลือกที่จะเรียนเกี่ยวกับการศึกษาพิเศษ เพราะเธออยากจะช่วยเหลือผู้พิการ และก็ตอบแทนที่พ่อแม่เลี้ยงดูเธอมา แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ เธอก็ไม่สามารถเล่าเรื่องราวเหล่านี้ให้ใครฟังได้ มีแค่ยุนซอกเพียงคนเดียวเท่านั้น และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เธอยอมเปิดใจเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง แม้ว่าเธอจะไม่เคยอาย แต่เธอก็ไม่อยากให้ใครมารับรู้เรื่องราวที่พ่อแม่ของเธอเป็นคนพิการแล้วก็เก็บเธอมาเลี้ยง แต่ทว่าหลังจากที่สารภาพเรื่องนี้กับยุนซอกแล้ว มันทำให้เธอรู้สึกสบายใจและรู้สึกโล่ง เธอคิดว่าถ้าเธอไม่ยอมบอกเรื่องของตัวเอง มันก็เหมือนกับเธอกำลังโกหกยุนซอกอยู่ จนเธอเก็บงำเอาไว้ไม่ไหว ก็เลยต้องบอกความลับนี้ไปกับเขา เพราะเธอหลงรักเขาจนหมดหัวใจ ซึ่งในตอนนั้นเขาก็ได้ปลอบใจเธอว่าชีวิตที่ผ่านมานั้นน่ะ มันไม่ได้เป็นความอาภัพแต่อย่างใด มันคือความสุขต่างหาก และในตอนนี้เธอก็รู้สึกรักเขามากขึ้นทุกวัน แล้ววันต่อมาเธอก็มาที่โรงพยาบาลตามนัดของหมอ เพื่อตรวจเช็คอาการและความทรงจำ เธออยากปรึกษาเรื่องฝันร้ายที่เห็นอะไรซ้ำๆ หมอก็พยายามปลอบใจว่ามันเป็นผลกระทบจากอุบัติเหตุ และมันก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าอาการของเธอกำลังจะดีขึ้น แล้วพอกลับจากโรงพยาบาล เธอก็โทรหายองมี แม้ว่าเธอจะพยายามถามหาเวลาว่างจากยองมีนะครับ แต่ยองมีก็ปฏิเสธเธอตลอดแล้วก็บอกว่าตัวเองอ่ะอยู่ที่ต่างจังหวัดเพื่อเลี่ยงที่จะได้เจอกับด็อกฮีซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ด็อกฮีไม่เคยรู้เลยว่ายองมีกำลังเลี้ยงดูลูกของเธออยู่ แล้วก็พยายามเป็นอย่างมากที่จะไม่ให้ด็อกฮีได้เจอกับลูกของตัวเอง หลังจากวางสายไปแล้ว เธอก็รู้สึกโดดเดี่ยว ขณะเดียวกันยุนซอกที่อยู่กับยองมี เพราะว่าเขาต้องพาลูกไปหาหมอ เขาได้รับโทรศัพท์จากภรรยา แต่เขาก็อ้างว่ากำลังอยู่ที่ห้องสมุด เพื่อไม่ให้เธอสงสัยแล้วก็รีบออกมา ส่วนด็อกฮี เธอกลับไปสอนวาดภาพที่สถาบันต่อ วันต่อมาเธออยู่บ้านคนเดียวแต่ก็ไม่มีอะไรทำ เธอก็เลยไปค้นหาอะไรเก่าๆมาดูนะครับ และเธอก็ได้ไปเจอกับอัลบั้มภาพที่ยุนซอกก็เก็บเอาไว้พร้อมกับกล้องตัวหนึ่ง แล้วเธอก็นึกถึงอดีตที่ครั้งหนึ่งอ่ะเธอเคยแอบถ่ายภาพของยุนซอกเอาไว้ แล้วก็เอาภาพนั้นมาวาดลงบนกระดาษ และมันก็เป็นภาพเหมือนภาพแรกของยุนซอกนั่นเอง แล้วต่อมาเธอก็ได้คุยกับยุนซอกเรื่องที่แม่ของเขามาหาที่บ้านเมื่อหลายวันก่อน แม่ได้พูดเรื่องการมีลูก นั่นก็เลยทำให้เธอรู้สึกกดดันและเธอเองก็ยังไม่พร้อม เพราะเธอรู้สึกว่าเธอเป็นคนที่อาภัพอับโชค ก็เลยไม่อยากจะมีลูก เธออธิบายความรู้สึกทั้งหมดให้กับยุนซอกฟัง แต่ทว่าตอนนี้เธอพร้อมที่จะมีลูกแล้ว อยากจะมีหลานให้แม่ได้อุ้มสักที แล้วต่อมายุนซอกก็ได้โทรหาเจ้าของสำนักพิมพ์แล้วก็พูดคุยเรื่องราคาค่าจ้างงานเขียนจำนวนสองร้อยล้านวอนซึ่งนั่นก็ทำให้ชามองดูเจ้าของสำนักพิมพ์ดีใจมากที่ได้ยินคำพูดนี้นั่นก็เลยทำให้วันต่อมานะครับขณะที่เธอกำลังทานมื้อเช้าอยู่ยุนซอกก็ได้มาบอกกับเธอว่าเขาต้องไปทำงานที่ต่างจังหวัดและก็อาจจะไปนานถึงหนึ่งเดือนเพราะต้องไปเขียนอัตชีวประวัติตามที่ได้ตกลงราคาไว้กับเจ้าของสำนักพิมพ์เขายอมรับงานนี้ราคาสองร้อยล้านวอนจากนั้นเขาก็ไปเก็บข้าวของพร้อมออกเดินทางและเขาก็จะเข้าพักที่โรงแรมโซลพอเขาออกไปแล้วเธอก็อยู่บ้านเพียงลำพังแต่สักพักนะครับยุนซอกก็กลับมาที่บ้านเขาแกล้งบอกว่าลืมของเขากลับเข้าบ้านมาสองสามครั้งโดยอ้างว่าลืมโน่นลืมนี่ก่อนที่จะขับรถจากไปจริงๆแล้วพอมาถึงที่พักเขาก็โทรกลับมาทำให้เธอดีใจมากทั้งสองคนพูดคุยกันทางโทรศัพท์อยู่พักหนึ่งก่อนที่จะวางสายกันไปแล้ววันต่อมาขณะที่เธอกำลังเป่าผมอยู่ชามงดูเจ้าของสำนักพิมพ์ก็โทรเข้ามาแล้วก็ได้แจ้งข่าวร้ายกับเธอเธอรีบไปโรงพยาบาลทันทีนะครับแล้วก็เข้าไปดูศพของยุนซอกที่ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนเมื่อคืนนี้ แล้วหลังจากที่ทำพิธีศพเรียบร้อยแล้วเธอก็กลับมาอยู่บ้านด้วยความโศกเศร้าเธอกินไม่ได้นอนไม่หลับแล้วก็คิดว่าครอบครัวของสามีคงจะโทษเธอที่เป็นต้นเหตุให้ยุนซอกต้องไปตายเธอโทษตัวเองทุกวันแล้วก็ไม่อาจจะนอนหลับได้เพราะคิดว่าคนอื่นคงจะเข้าใจเธอผิดคิดว่าเธออนุญาตให้ยุนซอกไปตายแม้ว่าเธอจะพยายามห้ามเขาแล้วก็ตามซึ่งจริงๆแล้วนะครับยุนซอกสามารถเลือกที่จะเขียนหนังสืออยู่ที่บ้านก็ได้เขาก็เลือกที่จะออกไปข้างนอกมากกว่าที่จะเขียนอยู่ที่บ้านเธอก็เลยโทษตัวเองเพราะคิดว่าความตายของยุนซอกมีต้นเหตุมาจากเธอและตอนนี้เธอก็เริ่มเสียสติและก็ได้โทรไปขอโทษแม่ของยุนซอกด้วยแล้วต่อมาหลังจากที่สงบสติอารมณ์ตัวเองได้เธอก็มานั่งอ่านจดหมายที่ส่งมาที่บ้านส่วนมากเป็นจดหมายมาจากสถานีตำรวจเพราะยุนซอกนั้นขับรถเร็วกว่ากำหนดแล้วก็มีฉบับหนึ่งที่เธอรู้สึกเอะใจเพราะว่ามันส่งมาจากเมืองเซซอน เธอก็เลยไปเสียค่าปรับที่โรงพักแล้วก็ขอดูกล้องวงจรปิดเกี่ยวกับการขับรถเร็วเกินกำหนดพวกตำรวจก็อยากจะรู้โรคประจำตัวของยุนซอกนะครับแต่ว่าเธอก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนพวกตำรวจก็วิเคราะห์กันว่ายุนซอกตายในอุบัติเหตุสาเหตุมาจากหัวใจวายเฉียบพลันและหลังจากที่รู้ความจริงจากตำรวจพอเธอออกมาก็มีโทรศัพท์จากเจ้าหนี้ของยุนซอกโทรเข้ามาพอดีและคนที่ต้องใช้หนี้แทนก็คือตัวเธอตามเงื่อนไขที่ได้ตกลงกันเอาไว้และยอดหนี้ทั้งหมดก็มีมากถึงหกล้านวอนจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งรายงานการเบิกเงินของยุนซอกมาให้ทางเมลเธอได้ตรวจดูรายการทั้งหมดแล้วก็เดินทางไปยังโรงแรมโซลทันทีเพราะว่าที่นั่นน่ะมีรายการใช้จ่ายมากที่สุดแล้วพอมาถึงโรงแรมเธอก็เข้ามาขอดูห้องที่เขาเคยเข้าพักโดยมีพนักงานคอยอำนวยความสะดวกให้แล้วพอเธอเดินไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม หน้าโรงแรมเธอก็ได้รู้อีกว่ายุนซอกมาพักที่นี่บ่อยครั้งจนจองกายูพนักงานของโรงแรมรู้ว่าเขาเป็นนักเขียนด้วย แล้วคืนนั้นเธอก็ได้เช็คอินเข้าพักในห้องเดียวกับยุนซอก ขณะที่ยืนมองวิวจากห้องนี้ เธอก็เห็นผับแห่งหนึ่งที่เคยเห็นในไฟแช็กที่มีอยู่เต็มบ้าน เธอก็เลยไปที่ผับแห่งนั้นจนได้รู้ความจริง ว่ายุนซอกและจองกายูสนิทกันมาก และทั้งคู่ก็มาเที่ยวที่ผับแห่งนี้เป็นประจำ แล้วพอกลับไปถึงโรงแรมนะครับ เธอก็ตามหาจองกายู แล้วก็เค้นถามความจริงจากเขา ว่าทำไมยุนซอกถึงมาพักที่นี่บ่อย แล้วก็ไปเที่ยวผับแห่งนั้นด้วยกัน และพอจองกายูรู้ว่ายุนซอกได้เสียชีวิตไปแล้ว เขาก็เลยยอมเล่าความจริงทุกอย่างให้ฟัง และเรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนแรกอ่ะยุนซอกมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ เขาเอาแต่เก็บตัวเงียบๆอยู่แต่ในห้อง แล้วก็เคยขอยาเสพติดจากเขาด้วย และพอรู้ว่าสามีทำเรื่องแบบนี้นะครับ เธอก็เลยเดินทางไปที่บ้านแม่ของยุนซอก แต่พอไปถึงก็ไม่มีใครอยู่บ้านเลย เธอโทรหาแม่จนรู้ว่าแม่ไปทำธุระที่โซล ตอนนั้นเอง เธอก็เห็นจดหมายที่เขียนถึงยุนซอก พอเธอเปิดออกดูก็เจอกับภาพของเด็กน้อยคนหนึ่ง จากนั้นเธอก็ไปติดต่อที่ธนาคารเพื่อปิดบัญชีของเขา แต่ก่อนจะปิด เธอก็ได้ขอดูรายการเดินบัญชีของเขาก่อนจนพบว่ายุนซอกก็ได้ใช้เงินจำนวนมากไปกับสตูดิโอของยองมี นั่นก็เลยทำให้วันต่อมาเธอต้องเดินทางไปที่สตูดิโอจนไปเจอกับยองมีและแม่ของยุนซอกที่นั่น พวกเขากำลังอุ้มมินซอกลูกชายของเธอที่รอดจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น แต่เธอก็เข้าใจผิดนะครับ คิดว่ายุนซอกเป็นชู้กับยองมี และก็ยังมีลูกชายกับเพื่อนของเธอด้วย เธอรับไม่ได้ก็เลยเริ่มสติแตกกรีดร้องออกมาอย่างทรมาน เพราะไม่คิดเลยว่าสามีที่เธอรักมากจะมานอกใจเธอแบบนี้ จนกระทั่งแม่ของยุนซอกได้เพิ่มเสียงทีวีที่กำลังเปิดบันทึกวิดีโอของยุนซอกให้ดังขึ้น แล้วความทรงจำของเธอก็ค่อยๆกลับคืนมา เธอสับสนกับความจริงที่อยู่ตรงหน้า และในวิดีโอนั้น เธอมีลูกฝาแฝดสองคน ก่อนที่เธอจะค่อยๆหมดสติไป แล้วรถพยาบาลก็พาเธอไปส่งโรงพยาบาล แล้วพอถึงมือหมอ ความทรงจำของเธอก็ค่อยฟื้นคืนมา เธอนึกถึงเหตุการณ์ในวันที่เกิดอุบัติเหตุก่อนที่ความจำของเธอจะเสื่อม วันนั้นเธอกำลังขับรถอยู่ ยุนซอกนั่งอยู่ที่เบาะหลังคอยดูแลลูกๆ แล้วมันก็มีรถบรรทุกพุ่งมาชนพวกเธอ ลูกแฝดของเธอเสียชีวิตทันที แม้ว่าหมอจะพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม และเหตุการณ์นั้นก็ทำให้เธอช็อกจนหมดสติ และหลังจากนั้นความทรงจำของเธอก็ค่อยๆหายไปและอาการความจำเสื่อมของเธอเกิดจากความเครียด หลังจากที่เกิดเหตุสะเทือนใจ เธอรับความจริงนี้ไม่ได้ สมองของเธอก็เลยปกป้องตัวเองตามสัญชาตญาณ และก็เลือกที่จะลบความทรงจำที่ไม่ต้องการออกไป เพื่อที่จะได้ไม่เจ็บปวดอีก นั่นก็เลยทำให้เธอลืมไปเลย ว่าเธอเคยมีลูก แม้ว่าลูกแฝดสองคนจะเหลือรอดมาได้หนึ่งคนก็ตาม และถ้าเธอเลือกที่จะต่อสู้และก็ยอมรับความจริง ไม่ลบความทรงจำของตัวเองออกไป แต่เธอก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าขั้นรุนแรงได้ในอนาคต แล้วยุนซอกที่รู้ความจริงเรื่องนี้ เขาก็เลยเลือกที่จะปกปิดความจริงกับเธอเรื่องลูกที่ยังมีชีวิตอยู่อีกคน เพราะกลัวว่าถ้าบอกความจริงออกไป เธออาจจะเป็นโรคซึมเศร้าและคิดจะทำร้ายมินซอก เหมือนกับข่าวในอดีตที่แม่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็อุ้มลูกไปกระโดดตึก เขาก็เลยเอาลูกไปให้ยองมีช่วยดูแล แล้วก็พาภรรยากลับมาอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม เก็บของทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกๆออกจากบ้านไป ทำให้บ้านเป็นปกติเหมือนว่าเธอไม่เคยมีลูกมาก่อนแล้วหลังจากนั้นการใช้ชีวิตของยุนซอกก็เริ่มยากขึ้นด้านหนึ่งเขาต้องคอยเป็นสามีที่ดีกับเธอแล้วก็ปิดบังความจริงเรื่องลูกเอาไว้แต่อีกด้านหนึ่งเขาก็ต้องทำหน้าที่พ่อให้กับลูกแล้วก็บ่อยครั้งที่กลางดึกเวลามินซอกป่วยหรือว่ามีไข้เขาก็จะแอบออกจากบ้านมาเพื่อไม่ให้เธอจับได้และสงสัยและทุกครั้งที่กลับมาเขาก็จะอ้างว่าหิวก็เลยต้องออกไปหาซื้อของมากินและที่โชคร้ายไปกว่านั้นก็คือเขาตรวจพบว่าตัวเองเป็นมะเร็งในถุงน้ำดีและเวลาที่มีก็เหลือน้อยลงไปทุกทีเขาครุ่นคิดอยู่นานว่าอยากจะช่วยให้ความทรงจำของเธอกลับคืนมาและสาเหตุที่เขาต้องใช้ยาเสพติดก็เพื่อระงับอาการป่วยของตัวเองนั่นเอง แล้วต่อมาพอด็อกฮีอาการดีขึ้นแล้วก็ได้รู้ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับยุนซอกแล้วแม้ว่าก่อนหน้านี้เธอจะสงสัยพฤติกรรมของเขาแล้วคิดไปเองว่าเขาต้องมีคนอื่นแต่ตอนนี้ความคิดเหล่านั้นได้ถูกลบล้างออกไปหมดแล้วเธอสงสารเขามากที่ต้องมาแบกรับเรื่องนี้เพียงลำพังหลังจากนั้นแม่และยองมีก็พามินซอกมาหาเธอเธอดีใจที่ความทรงจำกลับคืนมาแล้วแล้วก็ยังได้เจอกับลูกชายอีกครั้งเธอก็ไม่รอช้านะครับที่จะสวมกอดลูกชายของตัวเองจากนั้นเธอก็นำดอกไม้ไปไว้หลุมศพของยุนซอกและมินจุงลูกแฝดอีกคนที่ได้เสียชีวิตไปแล้วแล้ววันต่อมาเธอก็กลับมาทำหน้าที่ของแม่ที่ดีเช้าวันนี้เธอมาส่งมินซอกที่โรงเรียนชีวิตของเธอเริ่มสดใสขึ้นแล้วก็จะอยู่ต่อไปเพื่อลูกหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้โทรหาเธอและติดต่อจะส่งคลิปวิดีโอหน้ารถของยุงซอกที่ได้บันทึกเอาไว้ก่อนที่เขาเสียชีวิตมาให้และพอได้รับเมลจากตำรวจเธอก็ไม่รอช้าที่จะเปิดดูคลิปจนได้รู้ความจริงเกี่ยวกับอาการป่วยของเขาอีกครั้งและในตอนนั้นตอนที่เธอความจำเสื่อมและก็คิดว่าทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีแต่ทว่าวันที่ยุนซอกขอออกไปเขียนงานนอกบ้านแล้วก็กลับเข้ามาในบ้านหลายครั้งเพราะอ้างว่าลืมของเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นน่ะได้ถูกกล้องวิดีโอหน้ารถบันทึกเอาไว้เธอดูไปก็ร้องไห้ไปแม้ว่าเธอจะบอกรักเขาผ่านวิดีโอนี้แต่ว่ามันก็สายไปแล้วแล้วหนังก็ได้จบลงแล้วหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหก คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับหรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่องโดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วหรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ